แต่ตลาดเนี้ยมันเป็นตลาดขายส่งเมื่อก่อนน่ะ จะมีร้านอาหารอีสานนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มาแล้ว มีร้านอาหาร เอ้ยร้านขายผักอะอีสานอะ เดี๋ยวย่าใส่นิดนึงนะ ต่อ ร้านขายผักอะเดี๋ยวนี้เขาไม่มา เขาย้ายไปขายที่ไหนไม่รู้ เพราะว่าตลาดนี้มันเป็นตลาดขายส่งอะเนาะเขาก็เลย อันนี้ เมื่อก่อนนะเขาจะมีมาขายตลอด เดี๋ยวนี้ไม่เจอเลย ดีจ้ะทุกคน น้องแพรได้อะไรทานคะ น้องแพร <coughs> เนี่ยนะคะ วันนี้จะผัดบวบแล้วก็ไข่เจียวชะอมนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องกาวาว เห็นพี่ไหมน้องกาเห็นพี่ไหมน้องกาน่าจะขับรถนะ หรือว่าน้องกาไม่ทัน เสียหน้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ก็จะผัดบวบสักหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้ บวบสุกก่อน เพราะว่าบวบไม่สุกแล้วก็จะไม่อร่อย มันจะแข็ง เสียไม่รู้ว่า จะได้กินหรือเปล่าเนี่ยทุเรียนอะ ทุเรียนมันตุยไปหนึ่งต้นแล้ว อีกต้นก็ใกล้แล้ว ต้นก็ใกล้แล้ว แกงส้มชะอมไข่ทอด นั่นแหละ แต่ช่วงนี้ชะอมยังไม่ค่อยเยอะนะเสียเนี่ยเนาะ แล้วก็หั่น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 แล้วมาแกงส้มเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวย่าจะแกง <coughs> เดี๋ยวก็บอกว่า เมนูปู่ชอบ จะใส่หมูน้อยๆ <laughs> ปู่ยิ้มใหญ่เลยเสีย
อย่าถูกใจครับ
พี่แพรเห็น เสียอย่าไปจองทุเรียนสวนใคร <laughs> ใช่ พอจองนะ ตุย <laughs> อันนี้ก็ตุยมาแล้ว <laughs> ต้องมีคนไปอยู่ก่อนแล้วถึงจะ ตั้งหน้าตั้งตาปลูกใหม่นะ ตอนนี้ แต่ย่าก็ไม่ได้ไปบ้านน้องแพรนานแล้วนะ นานมากอะเนาะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะทำสองเมนู ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ5 เลิฟ5ไลค์ ขอบคุณ 26 ล้านดวงตาดวงใจนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะลงแล้วเนาะ เดี๋ยวผัดบวบสุกก่อน ผัดบวบสุกก่อนนะคะ น้องกา พี่แพรสบายดีนะคะ อร่อยแล้วพอ <coughs> นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย ย่าว่าจะเอานี้ดีกว่า นี่นะคะ ชุบ นี่ อาหารเช้า อาหารมื้อเช้า ก็โอเคแล้วนี่นะคะ ชุบ สองเมนูเสร็จแล้ว อ้าว ขอบคุณนะคะ คุณมัตซี